อ่ะโอเคค่ะ ห้าทับสี่นะคะ เรื่องเอ่อเนื้อเยื่อสัตว์เนี่ยของเรายังเรียนไม่จบนะคะครูวันนั้นครูค้างไว้ที่ เอ่อที่เป็นกระดูกนะคะ ที่เป็น compact bone นะคะ ซึ่งตัวเนื้อเยื่อ กระดูกเนี่ยค่ะ เราก็จะแบ่งเป็นกระดูกแข็งกระดูกอ่อนนะคะ ตัวกระดูกแข็งกับกระดูกอ่อนเนี่ยนะคะ มันจะมีความแตกต่างกัน ครูให้เราทำสรุปมาแล้วนะคะ ก็ ถือว่าเป็นการทบทวนไปในตัวนะคะ กระดูกแข็งเนี่ยมันจะมีลักษณะพิเศษที่แตกต่างจากกระดูกอ่อนนะคะ ก็คือมันมีพวกเส้นเลือดเนี่ยเข้าไปหล่อเลี้ยง นะคะ ดังนั้น กระดูกแข็งเนี่ยนะคะ ก็เลยจะได้รับพวกสารอาหารนะคะ พวกการแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ เกิดขึ้นได้นะคะ ลักษณะเฉพาะตัวของกระดูกแข็งเนี่ยนะคะ มันจะมีการเรียงตัวในรูปแบบเฉพาะนะคะ ที่เราเรียกว่า Haversian System นะคะ หรือว่า Osteon จะเป็นการจัดเรียงตัวรูปแบบเฉพาะ ซึ่งจะพบในพวกกระดูกที่เป็นกระดูกแข็งเท่านั้นนะคะ มีพวกหลอดเลือดนะคะ หลอดน้ำเหลือง และก็เส้นประสาทนะคะ เข้าเข้ามา หล่อเลี้ยงนะคะ อยู่ตรงกลาง อ่ะนี่ครูทบทวนให้ของห้าทับสี่นะคะห้าทับสามก็เราก็ฟังทบทวนไปก่อนนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะคะของตัว Haversian System นะคะ หรือว่า Haversian Canal นะคะ ซึ่งเราจะพบได้ในกลุ่มของพวกกระดูกแข็งนะคะ ลักษณะหน้าตานะคะ ต่อไปค่ะ เนื้อเยื่อกลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อนะคะ muscle tissue นะคะ ลักษณะของตัวเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเนี่ยนะคะ จะนะคะ มันจะแตกต่างจากกลุ่ม เนื้อเยื่อกลุ่มก่อนๆหน้านะคะแป๊บนึงค่ะครูลืมกด record อ่ะโอเคค่ะ ต่อนะจ๊ะ
เออครูขา
จ้า
ตัวกระตุ้นนี่มีอะไรบ้างคะ
ตัวกระตุ้นใช่ไหมคะไวต่อตัวกระตุ้นหมายถึงว่าเอ่อสิ่ง อย่างเช่นพวก ประสาทสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อ อ่าไวต่อตัวกระตุ้นก็คือพวกสิ่งเร้าต่างๆที่มาทำให้เราเกิดการตอบสนองอะค่ะ อ่าอย่างเช่นอะไรบ้างตัวกระตุ้น มีทั้งปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในสิ่งเร้าอะค่ะสิ่งเร้าภายนอกก็อย่างเช่นการสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกอุณหภูมิอ่าพวกนี้ก็เป็นตัวกระตุ้นได้ นะคะ ส่วนพวกตัวกระตุ้นที่เป็นสิ่งเร้าภายในก็อย่างเช่นพวกฮอร์โมนอะไรต่างๆนะคะ อ่ะโอเคค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะเอ่อพวกเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเนี่ยค่ะมันจะสามารถหดตัวได้นะคะนี่ก็จะช่วยในเรื่องของ การเคลื่อนไหวนะคะเนื่องจากว่าร่างกายของของเราเนี่ยนะคะทั้งมนุษย์ทั้งสัตว์เนี่ยนะคะมันสามารถเคลื่อนไหวได้ซึ่งอันนี้มันจะแตกต่างจากพวกพวกพืชนะคะ มันก็จะมีการแบบหดยืดหยุ่นได้นะคะเพื่อ ให้เกิดการเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วขึ้นนะคะ อ่ะโอเคนะคะเอ่อ กลุ่มของเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อนะคะก็คือในสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ยเราก็จะพบพวกเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเนี่ยอยู่สามชนิดหลักๆนะคะ กลุ่มแรกนะคะก็คือกล้ามเนื้อเรียบนะคะ smooth muscle นะคะ กลุ่มที่สองนะคะกล้ามเนื้อยึดกระดูกนะคะหรือว่ากล้ามเนื้อโครงร่างนะคะ skeletal muscle นะคะ กลุ่มที่สามก็จะเป็นกล้ามเนื้อหัวใจนะคะ cardiac muscle นะคะ ลักษณะของ เซลล์กล้ามเนื้อนะคะมันก็จะประกอบมาจาก muscle fiber นะคะก็จะเป็นเส้นใยกล้ามเนื้อมาเรียงกันนะคะก็จะมีกลุ่มพวกเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะคะรวมถึงนะคะในกล้ามเนื้อของเราเนี่ยก็จะมี หลอดเลือดหลอดน้ำเหลืองนะคะแล้วก็ระบบประสาทนะคะมาหล่อเลี้ยงด้วยนะคะ ซึ่งลักษณะของ เนื้อเยื่อทั้งสามเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อทั้งสามชนิดเนี่ยนะคะ กล้ามเนื้อเรียบตามชื่อของเขาเลยค่ะ smooth muscle นะคะก็คือรูปร่างของเขาเนี่ยนะคะจะเอ่อเป็นเส้นใยที่มาเรียงตัวกันเรียบๆนะคะไม่มีลวดลายนะคะเราก็เลยเรียกว่ากล้ามเนื้อเรียบนะคะโดยนะคะตัวกล้ามเนื้อเรียบเนี่ยเราจะพบได้ที่อวัยวะภายใน นะคะยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นที่ผนังของทางเดินอาหาร นะคะทางเดินอาหารของเราก็พวกลำไส้นะคะกระเพาะอาหาร นะคะ การหดตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยนะคะมันจะหดตัวได้ช้าแต่ว่าถ้านะคะเขาหดตัวแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีระยะที่นานพอสมควรนะคะลักษณะการทำงานอ่ะทำงานอยู่นอกอำนาจจิตใจนะคะนี่นักเรียนรีวิวเอาไว้นะคะทำหน้าทำงานอยู่นอกอำนาจจิตใจก็คือหมายถึงว่า สั่งให้ทำงานไม่ได้นะคะก็คือเราควบคุมไม่ได้นั่นเองนะคะก็จะอยู่นอกอำนาจจิตใจของเรานะคะ ส่วนนะคะ กล้ามเนื้อชนิดที่สองนะคะก็คือตัวกล้ามเนื้อยึดกระดูกนะคะกล้ามเนื้อยึดกระดูกเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น มัดกล้ามเนื้อขนาดใหญ่นะคะอยู่ติดกับกระดูก อ่าอย่างเช่นนะคะตรงบริเวณ กล้ามเนื้อที่แขนกล้ามเนื้อที่ขาของเรานะคะลักษณะของตัวกล้ามเนื้อยึดกระดูกเนี่ยนะคะเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเราจะเรียกนะคะโดยชื่อทั่วไปว่ากล้ามเนื้อลายอ่าแต่ว่าไอตัวกล้ามเนื้อยึดกระดูกกับกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยนะคะมันเป็นกลุ่มของกล้ามเนื้อลายเหมือนกันแต่ว่ามันอยู่กันคนละที่นะคะเราก็เลยเรียกไอตัวกล้ามเนื้อลายที่เป็นเอ่ออยู่ที่บริเวณแขนขาเนี่ยว่ากล้ามเนื้อยึดกระดูกนะคะอ่าการที่เราเรียกมันว่ากล้ามเนื้อลายนะคะเพราะว่ามันจะมีแถบของเอ่อแถบสีของเส้นใยอะค่ะเป็นสีเข้มสีจางอ่าสลับกันไปนะคะเห็นเป็นลวดลายนะคะเราก็เลยเรียกว่ากล้ามเนื้อลายนะคะ ส่วน การทำงานนะคะลักษณะของการทำงานเนี่ยนะคะตัวกล้ามเนื้อยึดกระดูกนะคะจะทำงานอยู่ภายใต้อำนาจจิตใจ อยู่ภายใต้อำนาจจิตใจหมายถึง เราสามารถที่จะควบคุมได้นะคะอย่างเช่นพวกแขนขาอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถควบคุมให้ ยืดออกนะคะ ทำนู่นทำนี่ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของกล้ามเนื้อยึดกระดูกนะคะ ต่อไปค่ะกลุ่มที่สามนะคะ กลุ่มที่สามก็คือ กล้ามเนื้อหัวใจนะคะกล้ามเนื้อหัวใจนะคะ cardiac muscle ก็คือจะพบเฉพาะที่ผนังของหัวใจเท่านั้น นะคะตัวกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อลายเหมือนกันนะคะแต่เป็นกล้ามเนื้อลายที่ทำงานนอกอำนาจจิตใจ นะคะแสดงว่าเราควบคุมได้ไหมคะนอกอำนาจจิตใจควบคุมไม่ได้ นะคะ โดยนะคะตัวหัวใจเนี่ยนะคะเป็นอวัยวะที่จะทำงานตั้งแต่ตอนที่เราเกิดออกมา จนถึงวันที่เรา เสียชีวิตไปแล้วนะคะอ่ะเป็นอวัยวะที่ทำงาน ตลอดนะคะเพราะว่าถ้าไม่ทำงานก็เป็นไงคะ ตายนะคะเอออ่ะลักษณะของกล้ามเนื้อหัวใจนะคะทำงานนอกอำนาจจิตใจนะคะเอ่อ เซลล์รูปร่างยาวทรงกระบอกนะคะก็เลยจะเห็นตัว นิวเคลียสเนี่ยนะคะตรงกลางเนี่ยชัดเจนนะคะบริเวณส่วนปลายนะคะส่วนปลายของเซลล์มีการแตกแขนงแยกออกเป็นสองแฉกนะคะ เอ่อซึ่งอันเนี้ยจะพบที่เฉพาะกล้ามเนื้อหัวใจนะคะการแตกเราเรียกการแตกแบบนี้นะคะว่า bifurcate นะคะจะพบเฉพาะที่ตรง หัวใจเท่านั้นนะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของกล้ามเนื้อทั้งสามชนิดนะคะ ตัวแรกนะคะกล้ามเนื้อหัวใจนะคะก็จะเห็นว่ารูปร่างนะคะจะเป็นมีริ้วลายนะคะเข้มอ่อนสลับกันไปแล้วก็พบที่ผนังหัวใจนะคะตรงกลางค่ะอันนั้นคือกล้ามเนื้อยึดกระดูกนะคะอ่ะกล้ามเนื้อยึดกระดูกก็จะพบตรงที่เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆนะคะตรงแขนขาของเรานะคะและสุดท้ายนะคะกล้ามเนื้อเรียบนะคะกล้ามเนื้อเรียบก็คือตรงเส้นใยกล้ามเนื้อค่ะมันมันไม่เห็นเป็นลวดลายนะคะก็จะเป็นแบบลักษณะเซลล์แบบ เรียบนะคะแหลมหัวแหลมท้ายเราเรียกรูปร่างเซลล์แบบนี้นะคะว่ารูปทรงกระสวย นะคะ โดยนะคะพวกกล้ามเนื้อเรียบเนี่ยเราก็จะพบในกลุ่มของอวัยวะภายในของเรานะคะอย่างเช่นตรงทางเดินอาหารเนี่ยนะคะจะพบกลุ่มของกล้ามเนื้อเรียบนะคะ กระเพาะลำไส้นะคะลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ ต่อไปค่ะอ่ะเมื่อกี้กล้ามเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อนะคะเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อก็คือสามชนิดหลักๆนะคะกล้ามเนื้อเรียบกล้ามเนื้อยึดกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจนะคะแต่ละตัวก็จะเจอ ที่อวัยวะที่แตกต่างกันนะคะต่อไปค่ะกลุ่มสุดท้ายนะคะนี่คือกลุ่มของเนื้อเยื่อประสาทนะคะ nervous tissue เนื้อเยื่อประสาทนะคะก็ตามชื่อนะคะมันก็คือกลุ่มของเนื้อเยื่อที่อยู่ที่ระบบประสาทนะคะมันก็จะประกอบไปด้วยเซลล์ประสาทและก็เซลล์เกลีย สองตัวนี้จะทำงานร่วมกันนะคะเซลล์ประสาทก็จะทำหน้าที่ในการรับส่งกระแสประสาทนะคะส่วนตัว เซลล์เกลี่ยหรือว่าเซลล์เกี่ยวพันประสาทนะคะ จะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นตัวที่คอย support เซลล์ประสาทอีกทีนึงนะคะมาสนับสนุนการทำงานของเซลล์ประสาทอย่างเช่นนะคะยึดเหนี่ยวค้ำจุนนะคะหรือว่า ซ่อมแซมพวกบาดแผลนะคะที่ไอตัวเซลล์ประสาทเนี่ยนะคะมันได้รับการบาดเจ็บนะคะก็จะเป็นตัวเหมือนที่คอยมา support เอาไว้ นะคะ โดยตัวเส้นใยประสาทเนี่ยค่ะ ตัวเส้นใยประสาทนะคะหรือว่าเซลล์ประสาทแต่ละเซลล์เนี่ยนะคะมันจะประกอบไปด้วย สอง แบ่งเป็นสองพวกนะคะก็คือกลุ่มที่เป็น เดนไดรต์นะคะกับแอ็กซอนนะคะเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะไปลงลึกอีกรอบนึงนะคะในเรื่องของระบบประสาทนะคะอ่ะ เนื้อเยื่อประสาทเนี่ยนะคะเราก็จะแบ่งเป็นสองพวกนะคะ เดนไดรต์กับแอ็กซอนนะคะเดนไดรต์เนี่ยจะเป็น แขนงประสาทนะคะแบบสั้นๆนะคะทำหน้าที่ในการ รับ กระแสประสาทนะคะเข้าสู่ตัวเซลล์เดนไดรต์นะคะรับกระแสประสาทเข้าส่วนนะคะแอ็กซอนนะคะแอ็กซอนจะเป็นกระแสประสาทที่เป็นแขนงแบบยาวๆนะคะทำหน้าที่ในการนำกระแสประสาทนะคะออกจากตัวเซลล์ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวครูจะไปลงลึกให้อีกทีนึงในเรื่องของระบบประสาทนะคะ สุดท้ายนะคะนี่ก็สรุปทั้งหมดนะคะเกี่ยวกับ Animal Tissue นะคะซึ่งตัวเนี้ยครูให้พวกเราทำเป็น สรุปนะคะส่งมาแล้วครูจะไม่ไม่ได้สอบเก็บคะแนนนะคะเรื่องนี้ดังนั้นให้นักเรียนส่งงานให้ครบนะคะครูมีคะแนนให้นะคะถ้าใครส่งงานมา